สวัสดีครับ พบกับรายการ Aqualife Channel กันนะครับ พูดถึงปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะได้เคยได้ยินมาว่าปลาดุกบิ๊กอุยเนี่ยมันเป็นหมันนะครับ เนื่องจากเป็นปลาดุกลูกผสมนะครับ หรืออาจจะเป็นหมันหรือไม่เป็นหมัน อันนี้เราก็ยังไม่ทราบได้ แต่ที่เรามักจะได้ยินคือปลาดุกบิ๊กอุยจะเป็นปลาดุกที่เป็นหมันนะครับผมปล่อยลงไปในธรรมชาติก็เดี๋ยวมันก็พอหมดอายุขัยมันก็ตาย แต่นะครับจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดนะครับ โชว์ว่าปลาดุกบิ๊กอุยไม่เป็นหมันครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาไขคำตอบที่ว่าปลาดุกบิ๊กอุยเป็นหมันจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็มีผลกระทบอย่างไรต่อระบบนิเวศในบ้านเราในการปล่อยนะฮะเราจะไปไขคำตอบกันนะครับ กับทางคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เราจะสาธุอย่างมีคุณภาพไปด้วยกันครับ เดี๋ยวไปติดตามชมข้อมูลกันได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับเราจะมาไขปริศนาในเรื่องของว่าปลาดุกบิ๊กอุยเป็นหมันจริงหรือไม่กับรองศาสตราจารย์ดรคอนสอนศรีกุลนาถนะครับผมผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัยและความเป็นสากลสวัสดีครับอาจารย์คอนสอนครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับก็น่าจะเราเรียกว่าขัดไปขัดคอคนสายบุญหรือเปล่า
มีแนวโน้มครับโน้มแนวโน้ม
มีแนวโน้มนะครับอาจารย์พูดถึงก็คืออ่ะเดี๋ยวเท้าความนิดนึงก็คือของอาจารย์คอนสอนกับทางจริงๆอาจารย์ทำงานคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็เรื่องของตัว genetic
ครับ
ก็มีเรื่องของการทำสายพันธุ์ปลาดุกอาจารย์เล่า background ของงานตรงนี้ให้ฟังนิดนึงครับผมก่อนที่จะเข้าเรื่องตรงนี้
อ๋อครับก็เอ่อผมจากทางคณะวิทยาศาสตร์นะครับเราก็ทำมีได้รับโจทย์วิจัยจากทางสภาวิจัยแห่งชาติร่วมกับทางสวทชเนี่ยให้ทำวิจัยเกี่ยวกับปลาดุกก็คือทำให้เป็นแบบ paradigm shift ของงานวิจัยปลาดุกก็คือตั้งแต่เก็บพันธุกรรมตัวตั้งต้นประชากรตั้งต้นต่างๆจากจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะปรับปรุงพันธุ์เองก็ดีหรือว่าเก็บประชากรตั้งต้นให้มีคุณภาพก็ดีเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้รับประชากรที่มีคุณภาพเพื่อใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพันธุ์หรือขยายพันธุ์ต่อไปแทนแทนลดจากการจับจากธรรมชาติให้ให้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่ามันเป็นการจับบางทีก็จะจับแบบสุ่มจับแบบเฉพาะที่ซึ่งทำให้ได้คุณภาพพันธุกรรมที่อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนัก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นหลักๆก็จะเป็นทำนองนั้นเพราะฉะนั้นเป้าหมายของงานวิจัยเราเนี่ยก็คือหนึ่งเราทำปลาดุกเนี่ยอย่างที่ในบ้านเราเราทานปลาดุกบิ๊กอุยใช่ไหมครับเป็นหลัก
ใช่ครับ
ซึ่งมันเกิดจากปลาดุกอุยผสมกับปลาดุกยักษ์หรือปลาดุกแอฟริกา
อืม
ซึ่ง งานวิจัยเราเนี่ยก็เลยหนึ่งก็คือการพยายามศึกษาประชากรธรรมชาติของปลาดุกอุยแล้วสร้างประชากรตั้งต้นเพื่อให้เกษตรกรหรือหรือผู้ประกอบการทั่วไปเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตแบบแบบมีแบบแผนไม่ใช่แบบแบบแบบสุ่มทั่วไป ส่วนปลาดุกยักษ์เราก็ปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาให้มันมีการโตเร็วขึ้น กำลังการผลิตหรือว่าขนาดที่เล็กลงก็ให้มันสูงมากยิ่งขึ้นต่อไปประมาณนี้ครับ
ครับผมอาจารย์ครับก็มาส่วนของตัวปลายน้ำบ้างที่เราที่เราเป็นผลงานของอาจารย์ก็คือหรือว่าเป็นเกษตรกรก็คือปลาดุกบิ๊กอุย
บิ๊กอุยครับ
ก็ที่เรากินกันปกติพวกปลาดุกย่างเสียบไม้หรือว่าปลาดุกที่ว่าอยู่ตามท้องตลาด
อือฮึ ครับ ครับ
ครับตรงนี้อาจารย์ครับอ่ามันเป็นลูกผสม
อือฮึ
แล้วคราวนี้มันจะมีเรื่องของที่ว่าอ่าเราพบ หลังๆมาเนี่ยเราพบการเราพบปลาดุกบิ๊กอุยในธรรมชาติในแหล่งน้ำธรรมชาติแม่น้ำลำคลองตามคูคลองค่อนข้างเยอะเป็นผลมาจากอ่ะก็คือบางทีเรื่องของกระแสการทำบุญ
อือฮึ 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 ครับ
อาจารย์คือผมเคยเห็นว่ามีคนแบบ มีตัวตั้งตัวตีแบบรวมร่วมบุญกันกองบุญกันแล้วเอาไปไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียงตรงนี้อาจารย์ผมมีความเห็นเป็นไงเป็นปลาดุกบิ๊กอุยไปลงแม่น้ำทีเป็นตันๆเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
เพราะเขาคิดว่าเป็นการไถ่ชีวิตณเวลานั้นอีกอันนึงก็คือเรื่องของที่เราเข้าใจกันมาตลอดว่าปลาดุกบิ๊กอุยมันเป็นหมันตรงนี้มันเป็นจริงหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ครับครับ ครับ อืมครับก็เริ่มจากพูดในเชิงแคบที่สุดคือเชิงวิทยาศาสตร์กับที่ที่คุณอุ้ยถามก่อน เอ่อประเด็นเรื่องปลาดุกบิ๊กอุยเป็นหมันไหมเนี่ยเอ่อตั้งแต่โบราณกาลจนกระทั่งก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนเนี่ยเราก็เข้าใจว่ามันเป็นหมันซึ่งซึ่งก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เองก็ดีนักวิจัยเองก็ดีเราก็ศึกษาวิจัยกันเนี่ยมันจะคล้ายๆกรณีม้ากับลาผสมกันเราได้ตัวล่อ
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วตัวล่อเนี่ยมันเป็นหมันซึ่งก็เป็นหมันจริงๆไม่ได้ไม่ได้ผิดแปลกเลยกรณีนี้ครับปลาดุกบิ๊กอุยเนี่ยมันเกิดจากปลาดุกอุยกับปลาดุกยักษ์ซึ่งมีความห่างทางพันธุกรรมสูงระดับหนึ่ง แล้วก็ถ้าพูดถึงจำนวนโครโมโซมอย่างในในในคนเราพวกเราเนี่ยคุณอุ้ยกับผมเราก็มี สี่สิบหก แท่งใช่ไหมครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเคสปกติทั่วไปส่วนปลาดุกอุยเนี่ยมีทั้งหมดห้าสิบเอ่อห้าสิบสี่ แท่งปลาดุกยักษ์มี ห้าสิบหก แท่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในลูกผสมบิ๊กอุยเนี่ย
อืม
มันเราตรวจสอบกันแล้วเนี่ยมันก็มี ห้าสิบห้า แท่ง ตามทฤษฎีทุกอย่างเลยครับมันก็ต้องเป็นหมันเพราะว่าโครโมโซมพอมันมันไม่สามารถเป็นคู่กันได้มันเป็นเลขคี่ปุ๊บเนี่ยมันจะแบ่งไปสู่เซลล์ลูกต่อไปเหมือนกับ ได้เป็นสเปิร์มเป็นไข่เนี่ย ของในคนเราเนี่ยพอเป็นสเปิร์มเนี่ยก็ได้ไปยี่สิบสามแท่งในไข่ก็ได้ไปยี่สิบสามแท่งพอสเปิร์มกับไข่มาเจอกันก็เป็นสี่สิบหก
อืม สี่สิบหกแท่ง
ตัวเลขก็จะเหมือนเดิมตลอดเวลามันก็สืบเผ่าพันธุ์กันอะไรไปเป็นพวกเราทุกวันนี้ได้แต่ว่าปลาดุกบิ๊กอุยเนี่ยมันเป็นห้าสิบห้าแท่งเพราะฉะนั้นในตัว
ครับ
สเปิร์มก็ดีหรือไข่ก็ดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ได้เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็จะ
อื
มันก็ตัวเลขพอมันมาเจอกันมันจะไม่ใช่เป็นตัวเลขห้าสิบห้าอยู่แล้วยังไงยังไงก็
ม
เป็นหมันนั่นคืออดีตที่ผ่านมาทั้งหมด
อ่า ครับ
ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าปล่อยปล่อยปลาดุกบิ๊กอุยไปซึ่งมันก็ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวมันต่อไปแล้วมันก็เป็นหมันมันก็จบอยู่แค่ตรงนั้นไป
แล้วมันก็ตายไปอ่า
แต่ทีนี้ จากการศึกษาวิจัยในเชิงพอเรามีเทคโนโลยีที่ดีมากขึ้น วิจัยมากขึ้น คิดโจทย์วิจัยอะไรได้มากขึ้นเนี่ยเราก็พบว่าปลาดุกบิ๊กอุยเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยเออยังเป็นหมันอยู่ มันเป็นหมันคือยังให้สำคัญแต่ถ้าเป็นตัวเมียปุ๊บเนี่ยไข่มันเนี่ย
นั่นไง
เฮ้ยมันดันมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งครับ เราเรียกว่าชื่อนั้นว่า endo reduplication ปรากฏการณ์นี้ก็คือว่า <coughs> จากเอ่อห้าสิบห้าหารสองหรือเท่าไหร่ครับสอง
ยี่สิบสองจุดห้า
ยี่สิบสองจุดห้าก็ตีซะว่ายี่สิบสองหรือยี่สิบสามแท่งไอ้ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามแท่งเนี่ย ถ้ากระจายเป็นไข่เนี่ยมันจะต้องไม่เท่ากัน ทีนี้ในธรรมชาติเนี่ย มันก็บ่งบอกแล้วว่าเมื่อปลามันอยู่ไม่รอด มันก็ต้องสร้างกลไกภายในเพื่อจะยังไงให้มันตัวรอดได้ มันจะเหมือนปลาหลายชนิดที่พอมันเป็นหมันปุ๊บเฮ้ยแต่มันอยากจะสืบเผ่าพันธุ์มันน่ะ
อ๋อ อืม
คือคือสิ่งที่ต้องอยากสืบเผ่าพันธุ์มันแต่มันตายไปเพราะฉะนั้นระบบภายในชีววิทยาชีววิทยาหรือชีวภาพภายในปลาดุกบิ๊กอุยที่ตัวเมียเนี่ยเลยเกิดกลไก endoreplication คือเพิ่มจำนวนโครโมโซมขึ้นมาเองในร่างกายเองเลย โดยที่ เฮ้ยแล้วมันมาเพิ่มมันได้ยังไงล่ะมันเพิ่มอะแต่อย่าถามว่าเพิ่มได้ยังไงตัวนี้ยังหาเหตุผลไม่ได้
อ่า
แต่เรารู้กลไกว่ามันเพิ่มขึ้นมา พอมันเพิ่มขึ้นมาเสร็จปุ๊บจาก ห้าสิบห้า ก็เลยกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ ในชั่วขณะหนึ่งไม่ได้เพิ่มทั้งทั้งตัวปลาทั้งร่างกายไม่ใช่เพิ่มแค่ตรงบริเวณจะสร้างเป็นไข่นั่นแหละ เสร็จแล้วเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบ เสร็จปุ๊บ ก็แยกสู่ไข่ทั้งสองใบ กลายเป็น ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า เดินต่อได้
อ่า
สามารถขยายพันธุ์ต่อได้ โดยที่ไม่ต้องผสมพันธุ์
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้น ก็เลยกลายเป็นว่าเราพบแล้วว่าปลาดุกบิ๊กอุยตัวเมีย มีโอกาสไม่เป็นหมันไหม
อืม
มี แต่ไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เกิดเหตุแบบนี้ครับ ดังนั้นตอบคำตอบแรกของของคุณอุ้ยก่อนว่าปลาดุกบิ๊กอุยเป็นหมันไหม ถ้าตัวผู้เป็น ถ้าตัวเมีย เอ่อสี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เป็น
หมายถึงว่าในสมมุติตัวเมียปลาดุกบิ๊กอุยตัวเมียที่เราปล่อยลงไปร้อยตัวมีโอกาสที่จะผลิตลูกรุ่นต่อไปประมาณสามสิบถึงสี่สิบ หรือเปล่าฮะอาจารย์เอ๊ะผมผมคำนวณสัดส่วนถูกไหมหรือว่า
อ่าก็ อ่าอย่างนี้ดีกว่าผมก็อาจจะพูดข้ามไปนิดนึงปลาดุกบิ๊กอุยตัวเมียหนึ่งตัวเนี่ยสมมุติผลิตไข่ออกมาร้อยฟองเนี่ย
อ่า
โอกาสที่มันมีประมาณสักสามสิบฟองเนี่ยที่ไม่เป็นหมันน่ะ
หมายถึงว่าในร้อยฟองมีสามสิบฟองมีสามสิบฟอง
ครับ
ที่แบบจะเพิ่มจำนวน
เออแล้วก็สามารถที่จะเดินต่อไปได้อยู่ดีกลายเป็นตัวเมียขึ้นมาใหม่ได้
แล้ว
สามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สี่สิบครับ
อาจารย์ผมถามหน่อยอันนี้ รุ่นแรก
อือฮึ
ออกมา
อืม
เป็นตัว
อืม
แล้วเป็นตัวเมียสมมติเป็นตัวเมียอีกแล้วมันจะสามารถที่จะถ่ายทอดอีกอีกรุ่น
อืมอืม ครับใช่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 ก็สามารถที่จะต่อได้
ฮะ มันไม่ได้จบในรุ่นที่สอง
ครับไม่ไม่ไม่มันก็จะต่อได้เพราะมันเป็นกลไกที่พบภายในอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสมมติปล่อยร้อยตัวแต่ละตัวมีประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะวิ่งอย่างนี้ได้เกือบหมดแต่
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือต้องในสภาวะที่เหมาะสมนะครับบางทีถ้าเกิดสภาวะที่ไม่เหมาะสมจริงมีการรบกวนมันก็อาจจะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ผมบอกเลยว่า ต่อให้มันเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ มันก็เพิ่มได้ไงฮะ
โอ้โห
มันก็เหมือนกับเคสปลาที่มีข่าวก่อนหน้านี้สักสามเดือนที่แล้วว่าแค่มันหนึ่งตัวมันก็
อ๋อ
หนึ่งสองตัวมันก็เพิ่มได้อันนี้ก็เหมือนกันครับ
ครับไอ้ที่มีอะไรดำๆตรงนี้
อ่าครับไม่กล้าพูด <laughs> ครับประมาณนี้ครับ
ครับผมโอ้เท่ากับว่าเรื่องของโอ้โหมันเขาเรียกว่าอะไรกลไกการเอาชีวิตรอดหรือการสืบพันธุ์ในธรรมชาตินี่มันโอ้โหแบบ เขาเรียกว่า strong มากเลยนะอาจารย์คือสิ่งมีชีวิตทุกคนต้องมันทุกทุกชนิดต้องการการสืบพันธุ์และสิ่งที่เราเข้าใจมาตลอดว่ามันเป็นหมัน
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
มันดันไม่เป็น
อืม
ตรงนี้จุดนี้อาจารย์พูดมาแค่นี้คนอาจจะมองว่าเฮ้ยพูดเอ้ยอะไรนะแบบมีหลักฐานหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ยว่ามันเป็นหมันจริงเอ้ยมันมันมันเพิ่ม
อืม
copy ตัวเองได้จริงไหมตรงนี้อาจารย์มีได้มีการเก็บข้อมูลไหมครับผม
อืมอืมอืม อ๋อเรามีเก็บข้อมูลสองแบบครับแบบแรกคือเราศึกษากลไก mechanism ในทาง deep scientific เลยแล้วก็พบว่ามันเพิ่มขึ้นจริงๆจำนวนโครโมโซมมันเพิ่มขึ้นจริงๆซึ่งเนี้ยเราได้ได้
ครับ
report ไปในรายงานวิชาการแล้วซึ่งไม่ใช่เคสของปลาดุกบิ๊กอุยเท่านั้นในโลกใบนี้
อ่า
ปลาอื่นๆในแถบยุโรปก็มีทีนี้ ผมว่ามันมีทุกที่ทั้งโลกอะแหละเพียงแต่ว่านักวิจัยที่วิจัยทางวิทยาศาสตร์เยอะๆก็เช่นทางยุโรปใช่ไหมฮะทางอเมริกาทางเอเชียญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็มีทางไทยเราก็ทีมเราก็เราก็เจอตรงจุดนี้
ครับ อันนี้หมายถึงว่าสัตว์หรือว่าปลาที่มี report ที่ว่าในงานวิจัยทั่วโลกครับอาจารย์หมายความว่าจะเป็น เป็นสัตว์ที่มีการไฮบริดกันหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่เราพูดถึงไฮบริด
ไฮบริดนะฮะอ่าโอเคก็คือเป็นลูกผสม
ไฮไฮบริดไฮบริดครับแล้วก็แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้เอง อีก evidence หนึ่งหรือหลักฐานหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้เขียนเป็น report แต่เป็นการสอบถามบอกเล่าเก้าสิบกันมาจากหลายๆเกษตรกรแล้วก็นักวิจัยด้วยกันซึ่งตรงเนี้ยเนื่องจากว่า
อ่า
ประเทศไทยเราจะมีข้อคนไทยเราส่วนใหญ่จะมีข้อข้ออะไรล่ะ ข้อด้อยอยู่นิดนึงเลยคือข้อข้อจุดของเราเลยคือเราขี้เกียจเขียน <laughs> คือเรามักจะคุยกันแต่เราขี้เกียจพอขี้เกียจเขียนเสร็จปุ๊บนักเกษตรกรนักวิจัยอะไร ไม่ได้เขียนออกมาเป็น report นี้ถ้าเกิดถ้าเกิดมีข้อมูลส่งมาเนี่ยผมก็จะเขียนขึ้นมาอีกเพิ่มขึ้นช่วยกันเขียน
อ่าอ่าครับ
เขาว่ากันว่าเรื่องจริงคือโป๊กกับอาจารย์ตามมองตอนเนี้ยเขาเลี้ยงเอาปลาดุกบิ๊กอุยตัวเมียเนี่ยไปเลี้ยงไว้ในบ่อ
ครับ
เฮ้ยทำไมจำนวนมันเพิ่มขึ้นมันคงไม่มีใครอยู่ดีนึกอยากจะเอามาปล่อยเพิ่มอ่าไม่ไม่ไม่เขาก็มีวิธีการปกป้องไอ้ไอ้บ่อลงบ่อเพาะฟักของเขาอยู่แล้วมันเพิ่มขึ้นเองเป็นตัวเล็กๆขึ้นมา
อืม เอาปลามาปล่อย อืม
ก็แปลความหมายได้ว่าไอ้สิ่งที่เราคุยกันเนี่ยเป็นจริง
อืม
เป็นจริงทีนี้เดี๋ยวก็ต้องทำข้อมูลดังนั้นก็ก็ตอบคุณอุ้ยว่ามีหลักฐานไหมมีแต่ย้ำคำเดิมนะครับว่าที่ผมบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันเนี้ยเกิดจากมันต้องอยู่ในภาวะที่เหมาะสมมีอะไรบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เหมาะสมเลยจริงก็อาจจะลดเปอร์เซ็นต์ลงไปจนเหลือประมาณแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันเกิด
แต่มันเกิดและ
แต่มันเกิด
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่น้อยๆมันก็สามารถที่จะ
ตอบได้
ออกมาได้แล้วก็
ครับ
สืบพันธุ์ต่อที่เป็นรุ่นรุ่นต่อไป
ครับ ครับครับ
ตรงนี้อาจารย์ผมถามอาจารย์ต่อว่า ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงต่อในระบบนิเวศบ้านเราหรือความหลากหลายทางชีวภาพบ้านเรา
อือฮึ ครับก็ถ้าเอาประเด็นเรื่องมันไม่เป็นหมันเนี่ยก็จะเหมือนคล้ายๆกับปลาที่มีเหตุเมื่อสักสองสามเดือนที่แล้วมันอาจจะไม่ได้ดุดันเท่ากับผมพูดเลยก็ได้ว่าปลาหมอคางดำนะครับที่ว่าโอ้กินไม่เลือกเลยเยอะเลยแต่ ปลาดุกยักษ์หรือปลาดุกบิ๊กอุยเอ่อปลาดุกยักษ์ก็ดีหรือปลาดุกบิ๊กอุย ที่ที่ที่เป็นลูกผสมนี้ก็ดีเนี่ยมันก็จะมีความทนทายาทระดับหนึ่งในธรรมชาติใช่ไหมครับในน้ำที่เป็นน้ำน้ำคุณภาพไม่ดีมันยังทนได้เลยอ่ะใช่
ครับ อ่าใช่ใช่อาจารย์
แล้วมันก็กินลูกปลาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเข้าไปสู่ในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับลองคิดภาพดูนะครับว่ามันเข้าไปอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันไม่ได้มีเอเลี่ยนมันมีก็มีปลาตามธรรมชาติทั่วไปปลาสวายปลาอะไรของเราปลาที่ที่อยู่ตาม
ปลาตะพงปลาตะเพียนอ่า
ปลาตะเพียนอะไรก็บ้านไป แต่ปลาพวกนี้พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันเจอปลาใหญ่ด้วยกันเองมันอาจจะไม่มันอาจจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันถ้าเกิดมันเจอปลาเล็กเนี่ยมันก็กิน พอมันกินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็หนึ่งก็คือไปทำลายประชากร
อืม
เกือบทั้งหมดเลยนะครับ สองก็คือไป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  ทำให้ไปกินพวก พืชพันธุ์อะไรเอ่ออะไรอะ
ไอ้พวกพืชน้ำ
ถ้าอะไรทั้งหลายไปด้วยก็ไปไปกินอีกเพราะฉะนั้นก็จะไปกวนระบบสมดุลนิเวศ
อะไร
อันนั้นคือสิ่งที่เราที่เราเจอนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เจอนอกจากการที่มันไม่เป็นหมันแล้วเนี่ยคือเรื่องของการที่ว่าเรามันไม่มีใครอยากสนับสนุนการปล่อยปลาทั้งหมดหรอกครับถ้าเป็นเชิงนักวิทยาศาสตร์นักวิจัย
ครับอาจารย์แล้วก่อนจะไปเรื่องประเด็นนี้
อ่า
เวลาปลาดุกมันกินอ่ะเท่าที่ผมเคยเคยเคยอ่าน บทข้อมูลมาอะไรที่อะไรที่ปากปากมันงาบได้มันกินหมดเลยป่ะฮะพฤติกรรมของมัน
คือก็ครับคล้ายๆกับนั้นอาจจะไม่ดุดันเท่าปลาหมอคางดำแต่ว่าครับ
ปลาดุกก็คือประมาณ อืมปลาหมอคางดำปากมันแค่นี้ไอ้นี่ปากมันอย่างนี้
ครับ นะฮะ ใช่ใช่ปลาใหญ่ <laughs> แล้วก็โตโตเร็วครับอาจจะไม่เร็วเท่าปลาหมอคางดำอ่ะย้ำอีกที
โตเร็ว
<laughs> ครับ
<laughs> อาจารย์ในมุมของอ่ะประเด็นต่อไปประเด็นนี้สำคัญไม่แพ้กันในมุมของนักวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการที่เราการที่มนุษย์เนี่ยไป manage หรือจัดการจัดการเรื่องของความหลากหลายประชากรในระบบนิเวศหนึ่งโดยที่อาจจะมีการปล่อยสัตว์ชนิดหนึ่งลงไปให้มันเกินสมดุลของมันในในที่นั้นๆหรือเป็นปล่อยที่แบบมันไม่มันไม่ได้อยู่มันไม่เคยอยู่ในแหล่งนั้นเลยตรงนี้อาจารย์มีผลกระทบยังไงครับ
ก็แน่นอนครับในธรรมชาติมันสร้างไว้ให้ประชากรของสัตว์แต่ละชนิดหรือภายในชนิดเนี่ยมันมีความหลากหลายด้วยตัวมันเองเพราะมันจะต้องอยู่รอดในธรรมชาติในธรรมชาติได้ผมผมยกตัวอย่างเป็นสมการง่ายว่าสมมุติว่าคนเราเนี่ยมีคุณอุ้ยก็ดีผมก็ดีหรือใครก็ดีเนี่ยเราก็มีความหลากหลายของตัวเราเอง
ครับ
ผมคุณอุ้ยก็ไม่ได้หน้าตาเหมือนกัน ใช่ไหมครับคุณอุ้ยก็หล่อหรืออะไรเงี้ยส่วนผมก็เออแล้ว
โอ้ แหม จะบอกว่าจะเป็นเป็นฝากเป็นศิษย์น้องอาจารย์ใช่ไหม
โอ้ เออแต่ละคนหน้าตาไม่เหมือนกันผมให้สัญลักษณ์ของคุณอุ้ยเป็น
ครับ
A ของผมเป็น B ของคนอื่นเป็น C D E F G อะไรเงี้ยสมมติมีอย่างนี้ไป
ครับ
แปลว่าเราอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเราก็มีตัวอักษรเหล่านี้ปนกันไป
เรามีความหลากหลาย
มีความหลากหลายแต่ว่าปลาที่เอาไปปล่อยเนี่ย ร้อยละเก้าสิบเก้าเลยเนี่ยมันมาจากโรงเพาะฟักใช่ไหมครับ
ครับ
มีการเพาะขึ้นมาโรงเพาะฟักเนี่ยถ้าเอามาเลี้ยงเพิ่มเนี่ยมันมันได้เอามาจาก A ถึง Z แน่ๆมันอาจจะเอาเป็น
อืม
A ถึง E หรือ A ถึง C สามแบบมันก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มในโรงเพาะฟักไปเราเห็นจำนวนมันเพิ่มจริง แต่เวลาเราเอาจำนวนนั้นเราไปปล่อยเนี่ยเราเข้ากับเอาตัว A ตัว B ตัว C ไปปล่อยแค่นั้น
ครับ
เราไม่ได้ปล่อยทั้ง A ถึง Z
ถึง Z
เพราะฉะนั้นในคลองในแม่น้ำในบึงอะไรก็จะกลายเป็น A ถึง C เนี่ยเยอะมากเลยแต่ที่เหลือเนี่ยน้อยแปลว่าเรากำลังไปลดความหลากหลายทางพันธุกรรมลง
อืม
ง่ายๆเลยครับหรือไปซื้อปลาหน้าเขียงจากตลาดมาแล้วก็ไปปล่อยเนี่ยมันก็ไปลดความหลากหลายมันก็จะมีแค่แบบแบบแค่แบบแค่ที่ที่ทำมันเพิ่มขึ้นมาลดแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ลองนึกภาพว่าสมมุติว่าในประเทศในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีแค่หน้าแบบผมกับหน้าแบบคุณอุ้ยเนี่ย
อืม
สัก ห้าร้อยคน ก็เริ่มลำบากแล้วแปลว่าอะไรครับบอกคุณอุ้ยจะมีหนึ่งหมู่เลือดเหมือนกัน
ครับ
มีระบบภูมิคุ้มกันเหมือนกันแพ้อะไรก็แพ้เหมือนกันคราวนี้ไม่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้ว มันไม่มีใครที่จะมีความแข็งแกร่งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายย่อมทำให้มีการช่วยเหลือในทางพันธุกรรมช่วยเหลือในทาง support ในการอยู่รอดในการตั้งอยู่ในการเกิดภัยพิบัติในการเกิดการอยู่รอดในธรรมชาติอะไรได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันบางครั้ง
อืม
แบบแบบพันธุกรรมแบบผมก็อยู่รอดในแบบหนึ่งแต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็คุณอุ้ยอยู่ได้เป็นต้น ผมก็เลยจะบอกว่าไม่ว่าจะปล่อยปลาดุกก็ดี ปล่อยปลาดุกอุยปลาดุกบิ๊กอุยหรือปลาอะไรก็ดีทั้งหมดหรือว่าปล่อยสัตว์อื่นนกอะไรพวกเนี้ยถ้าในทางวิชาการเนี่ยอืมไม่ดี แต่ประเทศไทยเราอยู่คู่กับคำว่าการทำบุญซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำบุญในสมัยพุทธกาลนะทำบุญแบบไหนนะครับปล่อยอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ก็ก็ต้อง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 ปรับกันทีนี้ก็ต้องอยู่ร่วมกันถ้าเป็นไปได้ที่สุดหนึ่งปล่อยให้มันถูกชนิดอ่ะยอม ถ้าปล่อยถูกชนิดได้ ปล่อยที่มันหลากหลายที่สุดแต่ถ้าเลือกได้ดีที่สุดครับทำบุญวิธีอื่น
อืม ครับ
มีเป็นร้อยครับ
อาจารย์ แล้วโอเคเดี๋ยวผมจะรับไว้เองนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างนี้จากอ่ารถทัวร์นะอาจารย์นะแต่ก็อย่างที่บอกคือ อยากจะสื่อสารว่าอ่าอะไรก็ตามที่เขาเรียกว่าอะไรนะสัตว์อะไรที่มันอยู่เขาเรียกว่าอ่าอยู่ในตลาดอยู่หน้าเขียงหรือว่าเอาเป็นปลาแล้วกันว่าจะเป็นปลาชนิดไหนก็ตามเนี่ยก็คืออยากให้นึกไว้ก่อนเลยว่าเขาถูกพัฒนาสายพันธุ์มาเพื่อการบริโภคไม่ได้เป็นสายพันธุ์แท้ในสิ่งแวดล้อมหรือในธรรมชาติตรงนี้คือถ้าคุณจะปล่อยคุณต้องมีการศึกษา
ครับ ครับครับ ครับ
ข้อมูลที่แน่นอนเพราะไม่งั้นเนี่ยส่งผลต่ออย่างที่บอกความมั่นคงทางด้านอาหารเรื่องของระบบนิเวศนะฮะอาจารย์
ครับ ครับครับ อือฮึ อือฮึครับ
สมมุติที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้มีผมห้าร้อยคนอาจารย์ห้าร้อยคนสมมติว่าผมโดนมีดบาด
อือฮึ
เส้นเลือดใหญ่
อืม
ไม่มีแบบเลือดออกมาเลยแล้วใครจะให้เลือดผมได้อย่างนี้คือมันไม่มีใช่ไหมอาจารย์
ครับครับ ครับครับครับ
อืมครับอาจารย์
ครับครับก็จะไม่มีแบบอื่นมาก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบคุณอุ้ยอย่างเดียวหมดเลยอย่างเงี้ยมันก็จะขาดตัวที่เป็นตัวช่วยเหลือตัวทางพันธุกรรมอื่นการระบบอิมมูนอื่นที่มาช่วยป้องกันเป็นต้น
อืมก็ส่งผลในเรื่องของความความเขาเรียกว่าอะไรนะความมันมีความแบบ
ความมั่นคงทางสุขภาพความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางระบบป้องกันภัย
อ่า ครับอาจารย์ครับผม
ครับครับครับ
ก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยกับความกระจ่างที่ว่าปลาดุกบิ๊กอุยเป็นหมันจริงหรือไม่รวมถึงนะครับผมเราได้สะท้อนหรือสื่อในภาพในเรื่องของตัวความมั่นคงในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพและอาหารด้วยอาจารย์ก่อนก่อนจากกันมีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ที่อาจารย์ทำหรือว่าในเรื่องของปลาดุกหรือว่าหลายๆเรื่องครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ตอนนี้ทำปลาดุกเป็นหลักนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำทำอย่างอื่นสัตว์อย่างอื่นก็ทำด้วยแต่ทำปลาดุกเป็นหลักเพราะว่าเหมือนกับลงมาขนาดนี้แล้วก็เลยอยากจะทำต่อทีนี้ก็ อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการและเศรษฐกิจไทยจริงๆให้ปลาดุกเนี่ยเราไม่ได้พึ่งพาธรรมชาติแบบแบบที่ปลาอื่นๆแต่เราพึ่งพาจากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีช่วยเหลือกับธรรมชาติร่วมกันเพราะนั้นก็อยากจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ขอความช่วยเหลือกับการสนับสนุนจากจากทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลเรื่องของจำนวนตัวอย่างเรื่องของการสนับสนุนข้อมูล โจทย์ปัญหาต่างๆครับยิ่งมาเล่าโจทย์เยอะยิ่งดีที่สุดสนับสนุนเงินได้ก็ดีแต่ว่าคิดว่าจะเป็นเรื่องยากกับเกษตรกรทุกท่านเพราะว่าท่านก็ลำบากกับกับกับเศรษฐกิจแล้วก็ แค่ให้กำลังใจกันแล้วก็ช่วยเหลือกันตรงนี้ก็ก็ดีใจมากแล้วครับครับ
อยากจะสมมติว่ามีคนอยากจะร่วมเขาเรียกว่าร่วมให้ข้อมูลหรือว่าทำงานร่วมกับอาจารย์ติดต่อที่ไหนได้ครับอาจารย์ครับ
ก็ติดต่อมาที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งก็จะเป็นหน่วยวิจัยจีโนมิกและทรัพยากรชีวภาพสัตว์ครับก็โทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของคณะวิทยาศาสตร์ได้เลยครับก็จะมีคนพยายาม ประสานต่อให้หรือไม่คิดอะไรมากครับ AQUABIZ ครับติดตามชมแล้วก็ประสานต่อได้ตลอดครับผมครับ
ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับที่ช่วยทำมาหากิน <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์คอนสอนศรีกรุณาในเรื่องของตัวข้อมูลปลาดุกบิ๊กอุยเป็นหมันจริงหรือไม่รวมถึงสะท้อนในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ